hotpotman EP 2 ครับทุกคนมากันเลยครับ วันนี้นะครับเราอยากกินอีกแล้วครับ แล้วก็เผอิญนั่งกดแล้วกดได้พอดีก็เลยอ่ะเอามากินกันเลยครับ นี่ทุกคนดูปริมาณนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่รู้สึกว่าทำไมเหมือนน้ำซุปมันน้อยกว่าคราวที่แล้วนะครับ แต่คราวนี้กี้จะไม่กินในนี้แล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวกี้จะเทลงใส่เป็นหม้อไปเลยนะครับ จะได้แบบว่ากินกันแบบ สบายตาสบายใจนะครับ มาครับ hotpotman เดี๋ยวเราเทใส่ตัวหม้อของเราเลยนะครับอู้ทุกคนมันเยอะอยู่นะทุกคน 198 บาท ก็เท่ากับเรากินกันแบบจริงๆอ่ะกิน2คนได้นะเนี่ย น้ำจิ้มหอมมากกี้ชอบมากครับหม่าล่าเซต้าตัวนี้ แต่ตัวน้ำจิ้มสุกี้งาตัวนี้เหมือนเป็นสุกี้น้ำจิ้มสุกี้แล้วก็มีงาด้วยครับ เป็นแบบน้ำจิ้มสุกี้แบบไทยๆเราผสมกับน้ำจิ้มงา มาครับทุกคน มาชิมกันเลยอู้เยอะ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 คุ้มค่าครับ กินกันยาวๆเลยนะครับ เรารู้ว่ารสชาติเขาค่อนข้างเข้มข้นอร่อยถูกใจของเรา อันนี้เป็นน้ำซุปเนื้อแบบสดได้นะครับ ซุปอร่อย เข้มข้น ดีดีมากเลย ชอบ เนื้อครับ จิ้มหม่าล่าเซต้า ฉ่ำๆ คราวที่แล้วกี้ใช้ช้อนจากที่ร้านเขาเอามาให้เล็กๆ คนบอกว่าขัดใจ เป็นเกาเหลาก็จะไม่มีเส้นนะครับ เราก็เลยเตรียมเส้นมาเองครับ ลวกบะหมี่มาครับทุกคน <laughs> จริงๆเราควรเอาเส้นตัว หม่าล่าของเรามากินด้วย เส้นมันนะครับที่มีอยู่ จิ้มน้ำจิ้มงาบ้าง โอ้กัดไอตัวเม็ดของเขาเข้าไปอ่ะ เม็ดหม่าล่า เผ็ดซ่ามาก ก็อร่อยมันๆดีครับ เป็นน้ำจิ้มสุกี้บวกงา อยากไปกินที่ร้านมาก แต่แบบ คนเยอะเกินไม่ไหวครับ กดสั่งยังพอได้อยู่ แต่ก็คือต้องกดภายในแบบ2 นาทีอย่างเงี้ย ร้านนี้กี้ว่าจุดเด่นของเขาเลยหลักๆคือตัวที่เป็นน้ำจิ้มนะครับ นกกี้เป็นคนชอบสดชอบน้ำจิ้มอยู่แล้วก็เลยแบบชอบร้านนี้เป็นพิเศษ ทุกคนชอบร้านไหนลองเม้นบอกกันได้นะครับ ตอนนี้แบบร้านหม่าล่าเนี่ยขึ้นเยอะมาก ผักที่เขาใส่มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักบุ้งสาหร่ายวากาเมะนะฮะ แล้วก็พวกเต้าหู้ต่างๆเนี่ย มีเต้าหู้ สาหร่ายวากาเมะ แล้วก็พวกมัน อันนี้จะเป็นมันต่างๆ เขาน่าจะผสมกันของสองน้ำซุปอะครับมันก็เลยสามารถซดได้ อร่อย ถ้ากินสองคน อิ่มพอดี แต่ต้องเป็นคนที่กินไม่เยอะมากนะ <laughs> หรือไม่ก็ต้องหาแบบพวกเส้นต่างๆเนี่ยมากินคู่ด้วยครับ อร่อยมาก ถูกใจใช่เลย อันนี้กี้สั่งเนื้อเพิ่มถาดหนึ่งครับ มือต้องไวใจต้องเร็วครับกดร้านนี้บางทีเลือกเยอะไม่ได้อะไรที่แบบกดได้เอามาก่อน <laughs> นี้ เม็ดหม่าล่าของเขามันจะเป็นเม็ดสมุนไพรอยู่ในเนี้ย กัดแล้วเคี้ยวมันจะชาลิ้นชาปากไปหมดเลย หรือใครชอบกินแบบใส่พริกธรรมดามีไหมครับ อันนี้กี้แบบ มีพริกหม่าล่าติดอยู่ที่บ้าน ก็จะเป็นพริกแบบ พริกเลยอะ เอามาคลุกกินอย่างเงี้ยก็อร่อยทุกคน มันก็จะเป็นหม่าล่าแบบเพียวๆไปเลย อู้ มันฉ่ำ จริงๆซุปเหลือเนี่ย เดี๋ยวไปซื้อผักมาเพิ่มได้ <laughs> ส่วนตัวชอบเซต้ามาก แต่ว่ากี้กินคราวที่แล้ว ก็มีคนบอกกี้ว่า ให้ลองซุปน้ำจิ้มงา แต่วันนี้กี้น่าจะกดผิดครับ ไปกดซุกี้งามา ถ้างาเลยมันก็จะเป็นแบบน้ำจิ้มงาเลยอะครับทุกคน เนี่ยถึงบอกว่ามือต้องไวใจต้องเร็ว พร้อมสู้กดปุ๊บ เอาปั๊บ จ่ายตังค์ปั๊บ ร้อน มันเผ็ดถึงเครื่องอะนะ วันนี้ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะครับ กินได้อีกหนึ่งมื้ออะทุกคนจริงๆ ซื้อเนื้อมาเพิ่ม ซื้อเส้นมาใส่หน่อย นะครับ เนื้อผักมาเพิ่ม แต่อยากไปกินที่ร้านอยู่นะครับเพราะว่าร้านเขาเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนาะ เราก็จะสามารถกินเนื้อได้แบบจุกๆไปเลยเพราะเนื้อเขาอร่อยครับ เหงื่อไหลเข้าตา มา ปิดท้ายวันนี้ หนึ่งคำ จุกๆกับหม่าล่าเซต้าซาเต้อีกแล้ว โอเคครับทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กินหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมในวันนี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย